กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมนาคมเปิดสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลให้บุคลากรด่านหน้าด้านการคมนาคมขนส่งวันแรกวันนี้ขณะที่ทั่วประเทศมีผู้ฉีดวัคซีนแล้วกว่า สองล้านแปดแสนโดส
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าในวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดให้บริการศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาล ณ สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งจะเริ่มให้บริการบุคลากรด่านหน้าที่ให้บริการประชาชนด้านคมนาคมขนส่งสาธารณะ ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศก่อน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ขั้นตอนการฉีดวัคซีนจะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีและพักสังเกตอาการอีก สามสิบ นาที ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง กระทรวงสาธารณสุขสามารถฉีดวัคซีนได้ เก้าร้อย คน ล่าสุดมีบุคลากรกลุ่มเสี่ยง ลงทะเบียนเพื่อขอรับการจัดสรรวัคซีนในช่วงเทสรัน ในส่วนของกรุงเทพมหานครปริมณฑลและส่วนภูมิภาคแล้วทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนกระทรวงคมนาคมคาดว่าจะใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สาม เดือนในการฉีดวัคซีนได้ครบถ้วน ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์จากกรมการแพทย์และสถาบันโรคผิวหนังจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลให้บริการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมมากนะครับ ใช้ระบบ คิว อาร์ Code สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาก่อน ก็สามารถที่จะใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยในการ register ได้ ก็จะเข้าสู่พื้นที่ในการที่จะรับวัคซีน เราจะมีพื้นที่รองรับหลังจากการฉีดวัคซีนอีก หนึ่งพันแปดร้อย คน ถ้าเกิดมีอาการเนี่ยนะครับ จะมีรถรับไปยังจุด Emergency เพื่อที่จะให้คุณหมอและพยาบาลเนี่ยได้ดูอาการตรงนั้น ถ้ามีอาการหนักก็มีรถ ambulance มารับไปโรงพยาบาลต่างๆต่อ
นายจิรุต วิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าได้ขยายเวลาเปิดรับลงทะเบียนรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทในเขตกรุงเทพมหานครโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เพื่อให้การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครอบคลุมผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะอย่างทั่วถึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยในการใช้บริการขนส่งสาธารณะ ขณะที่ความคืบหน้าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค รายงานว่าจนถึงเมื่อวานนี้สามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้ว สองล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันเก้าสิบเอ็ด โดส เป็นผู้ฉีดวัคซีนเข็มแรก หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสอง คน และผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง เก้าแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน นภศรแก้วคำ รายงาน